สวัสดีค่ะ ตุ๊กตาบาร์บี้ยูกิเพ็ญผกากลับมาอีกแล้วค่ะ ในชุดสีแดงนะคะ กระโปรงบานๆฟูๆค่ะ น่ารักมากค่ะ เหมือนตุ๊กตาบาร์บี้เลยนะคะ แถมเป็นชุดสีแดงแรงฤทธิ์ด้วยค่ะ ซึ่งชุดนี้นะคะเป็นชุดใหม่ที่น้องใส่ที่คอนเสิร์ตที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาค่ะ คอนเสิร์ตวันที่สามที่ผ่านมานี้นะคะ ชุดใหม่น่ารักมากเลยนะคะ แล้วน้องยูกิเองนะคะ ก็มีกำลังใจมาเชียร์หน้าเวทีเยอะมากเลยค่ะ บอกเลยค่ะงานนี้นะคะ ชาวจังหวัดนครราชสีมาน่ารักมากๆค่ะ มาให้กำลังใจลูกสาวเต็มหน้าเวทีเลยค่ะ แถมงานนี้นะคะฝนตกปล่อยๆ แต่น้องยูกิเองก็ไม่ท้อค่ะ บอกเลยค่ะว่าบุกฝ่าฝนนะคะ ร้องเพลงเต้นสนุกสนานให้แฟนคลับได้รับชม บอกเลยค่ะว่าน่ารักมากๆค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมบรรยากาศกันเลยค่ะ
ยูกิทองคำสวัสดีค่ะ
ต๊อกซีไหทองคำสวัสดีครับ สวัสดีด้วยนะครับผม
ใส่หรอใส่อ๋อ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
แหมคุณพี่ก็ไม่รับมุกหนูเลยเนาะ
คิดนานไง
สวัสดีค่ะสวัสดีแฟนๆอำเภอปากช่องที่น่ารักทุกท่านด้วยนะคะ
สวัสดีด้วยนะครับ
อ่าเทศกาลกินปลาปีนี้นะคะกราบขอบพระคุณนะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะขอบคุณองค์การบริหารส่วนตำบลจันทึกอำเภอปากช่องของเราด้วยนะคะขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านด้วยนะคะที่โอกาสได้เป็นส่วนหนึ่งในงานปีนี้โอ้อบอุ่นมากเลย
ขอบคุณอบอุ่นไหม
ขนาดฝนตกก็ยังมารอกันนะคะน่ารักมากๆเลยไม่กลัวฝนขอเสียงหน่อยได้ไหมคะ
อ่า
สุดยอดมากถ้า
ยอดสุดยอด
ถ้ากลัวก็คงจะไม่อยู่กันถึงขนาดนี้เนาะแม่เนาะ
ใช่แล้ว
มากันตั้งแต่กี่โมงคะ
เขินนะเนี่ย เจยเจยกาแฟอุ้มรักทำถึงปะ
ห้าโมงสี่โมงก็มีโอ้
โห
เอาไปให้ลูกเลยก็ได้เดี๋ยว
เอามาดูมารอดูยูกิเหรอคะอ๋อไม่ค่ะมาดูของค่ะ
ไม่ใช่มันรอดูกี่สิเดี๋ยวเดี๋ยวคาดว่าน่าจะแรงแล้วเพราะว่าพี่ปักตะไคร้ให้แล้วเมื่อกี้
อ๋อ
ไม่นานก็จะหยุดหยุดสงบแล้ว
เดี๋ยวไม่นานก็จะท่วมนะคะคิดว่า
ไม่ไม่หรอกแรงสิ
อาจารย์ตั้มมือมิกปักหรือยังคะเนี่ยปักตะไคร้หรือยังคะเนี่ยหรือเป็นเพราะอาจารย์ตั้มมือมิกวงหนูปักตะไคร้นะคะก็เลยทำให้ฝนตกนะคะ
ตอนกลางวันแดดยังดีๆอยู่นะ
เดี๋ยวเทศกาลกินปลาทำไมได้กลิ่นปลาอีฮือคะตอนนี้เหมือนจะได้กินปลาอีฮือย่างนะคะฮะ
บ่ บ่ ว่า
กลิ่นเหล้ามากแม่อย่าพูดสิเดี๋ยวเขาจะรู้อยากฟังเพลงอะไรขอได้นะคะแม่อ่ะเดี๋ยวในช่วงแรกผลงานเพลงนี้ถือว่าเป็นผลงานเพลงที่หลายๆคนอาจจะรู้จักนะคะน้องยูกิร้องในรายการซูเปอร์เทนตั้งแต่แปดปีที่แล้วแล้วก็เป็นผลงานเพลงที่อยากสินั่งมามอบให้พี่น้องชาวลำตะคองของเราวันนี้ค่ะ สาวลำตะคองยังคอย อยู่ใส่น้องสาวลำตะคอง และสาวลำตะคองยังคอย อาย รถได้ทางกันโกดซอง ละพี่ชายเอ๋ย เคยกินข้าวห่วมน้องหมอคิวนางอยู่ฝั่งทาง ละอายไปฮักหา สร้างบ่อแน่ แค่นอก สร้างบ่สนสิแนมนำฝั่งลำตะคองจอยน้องเมื่อคอย อยู่เด้อ เอาก่อนมันบาสาวลำตะคองจ้า สาวลำตะคองยังคอยผู้บ่าวตาหวานขับรถผ่านยังเคยแวะทานข้าวกับตาพอเห็นแล้วอายเลยโบกมืออำลา นายแล้วที่อายบอกมาไปให้น้องถ่ายอยู่ลำตะคองคันแล้วคันแล้วก็บอกเห็นเอาอายมาน้องยังตั้งตาแต่ใจลอย
ขึ้นไม่ค่อยมีนะคะ
ทางวันวิ่งสวนกับรถรถลงแต่อายคนที่ใจมองไว้ลำตะคองเรา
ฝนตกเนื่องจากฝนตกอะค่ะ
หรือใช่แก้มหรือทางเคยแหวกหรือใช่แก้มหรือทางเคยแหวกรถอาหารสักแห่งเคยลองว่าดูตัวจะเจ้าขออย่าแต่ว่าทางตัวจะเจ้าขออย่าแต่ว่าทางแก่ห้องจากจอดทางจอดลงเสียงลำตะคองแน่นอนที่ใช่ไหมคนเคยอดทนแต่พออาย น้อง มันฉันก็บอกเห็นมาเยี่ยมชายคาทางทางสาวลำตะคองขีดหัวทางเป็นแต่ชะแงคอยมองสงสารสาวลำตะคองในหน้าฟังประจอดใจละเคยอาหารว่าทางน้องก็เตรียมมารอเงินก็พอมีที่พักเยอะ อายทำเป็นเช่นคนไม่คุ้นไม่เคยหรือมีสาวคอยก็เคยเอาไว้ในกล่องจึงบอกมา เลยมาให้สาวลำตาเคยอายแล้วนางก็ได้ไปตามมาอย่างไรก็อายคนเดียวรถในเดียวมาจอดพักคุยกันเบิ่งทุกทีว่าทางแต่นางบอกมีอา ได้แต่ นอนหา ตามคนหาพี่น้องกันเด้อบัดนี้เด้อ ใครกับใครนักกันละน้องแม่เนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะ เฮียภูมิมาน้อง ขอบคุณมากไม่อยากรักค่ะ เป็นเด็กหมอลำได้ชุดแดงอยากฟอนมันมา
ทำไมเฟิร์สไม่เอาร่มให้น้องเฟิร์ส เฟิร์ส ร่มร่ม
เลิกกับพี่ไปแล้วยังมีวี่แววที่จะคืนมาใหม่
ทำไมไม่เอาร่มให้น้องวะ
มันเป็นเรื่องเท็จจริงแค่ไหน ข้อมูลนี้ไงเป็นสำเนา ลาย โทรมาไม่นานน้องเป็นสีรองมาเขาบอกเป็นพยานต้องตามไป
ร่มร่ม
ยังไม่หลอกหลายคนใจจะแก้ไม่อยากให้บอกมา
ร่ม ร่มร่มน้องร่ม
แฟนคนหนึ่งยังเป็นนักเรียนเขามาเยี่ยมเยือนแต่ที่
ผู้ใดเบิ่งไล่อยู่นกนก
หลอกเองจริงๆเดี๋ยวก็ลง
ย่างแปวห่มมาให้เฟิร์สถืออันนั่นน้องนะ
หลอกเองจริงๆเดี๋ยวก็ลง รู้อยู่เต็มอกก็น้องมี ข้อมูล
ขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณ
ก็อยากสิสูดเด้ออายก็ที่เคยนักบอกบอกแม่อายมีแฟนใหญ่อยู่สุบาน ก็อยากในบอกว่ามีครอบครัวในบอกว่ามีครอบครัวแล้วเป็นยังจุงหัวลองหน้าเป็นเป็นคนหนึ่งวังน้ำเย็น วังน้ำเย็นคนสองนั้นเป็นละแม่หาตักสมก็อยู่ในคงคำซอยนั้นไงก็อยู่ในคงคำซอยนั้นไง คนสาวตามมาบอกอยู่ศรีราชาเป็นแม่ค้า ขายไก่ คนที่ห้าอยู่ตรงพลาไซเป็นลูกสาวลุงไทยลาตา รวบรวมมาแล้วล้วนแต่เป็นข้อมูล รวบรวมมาแล้วล้วนแต่เป็นข้อมูลอยากรักพี่กลัวเพราะขอบคุณ แต่มีบ้าง ก็อยากสิสูดเด้ออายก็ที่เคยนักบอกบอกแม่อายมีแฟนใหญ่อยู่สุบาน ก็อยาก ในบอกว่ามีครอบครัวในบอกว่ามีครอบครัวแล้วอยากจังหัวน้องหน้าเป็นเป็นคนหนึ่งวังน้ำเย็นคนหนึ่งวังน้ำเย็นคนสองนั้นเป็นแม่หาตักสมก็อยู่ในคงคำซอยนั้นไงก็อยู่ในคง คนสืบสานตามมาบอกอยู่ศรีราชา คนที่ให้กบพลาไซเป็นลูกสาวลุงไทยข้าตามมา รวมมาแล้วเหลือแต่เป็นข้อมูล รวมมาแล้วเหลือแต่เป็นข้อมูลอยากให้กลัวน้องบอกคุณ ก็เริ่มบนหัวซุ่มไก่กันแล้วบัดนี้ ไม่ได้พอกันงานเดียวบ่ลูก นะคะขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะคะ โยไปเด้อพี่น้องข้างหลังเด้อ เชิญ ข้าป่าก็ต้องขอเสียงนะคะ บุญบ่สำอายไปปวดแผล พ่อฮักแท้แต่ว่าอายบ่โสดโอ้สวรรค์ให้รางวัลเป็นคำโทษจึงได้กำหนดให้มาฮักแฟน บังเขาเอิญอายเป็นพ่อนา ต้องกินข้างก็พวกลาทาง อายกับเขาฮักกันมาแต่นานเนิน เดินเดินน้องจะเดิน ลูกไรเดียงสาภรรยาก็ได้ น้องอยากให้พูดให้รัก อายแท้แต่ใจตลอดเวลาเราจูบกันชาจึงได้ไปหาทางลงทำบ่ลงน้องทำบาปบ่ลง บ่ลงน้องเห็นบาปบ่ลง หยุดเถอะนะอย่ามาพะวง ชาตินี้คงได้แค่เป็นชู้ ใจ เศร้าสะเด้ออายหักไปกะบ่ดี ให้รักนี้หยุดไว้ที่ลา ไกลผู้มาหลังก็ต้องเป็นฝ่ายไป หน้าแฟนอายแต่น้องร้ายบ่ลงถึงแม้หักอายแต่น้อง งใจ เศร้าเสืออายฮักไปกะบ่ดีให้รักนี้ไว้ที่ลาไกลผู้มาลังก็ต้องเป็นฝ่ายไปเป็นหน้าแฟนอายน้องร้ายลงถึงแม้หักอายแต่น้อง
ช่วงนี้หนุ่มใต้จะพาไปเที่ยวใต้กันหน่อยนะครับ อ้าวสาวโสดปากช่องส่งเสียงมาหน่อยเร็ว อ้าว โยกกันหน่อยโยกกันหน่อยช่วงนี้หนุ่มสุราษฎร์จะพาลงใต้กันหน่อยนะ จะแลกให้รอสี่ปีให้เธอเรียนจบ แล้วเธอจะลบ มาพบที่เมืองลูกบอ ว่าทุกทุกคำที่แลกมา พี่ยังตั้งตาเฝ้ารอและเชื่อใจ เสมอว่าเธอนั้นแค่กัน และจดหมายของเธอทุกๆฉบับ ที่คอยดังนับ ทุกคืนทุกวันเวลา รอเธอกลับ หวนคื
ร่มก็ได้
นที่เดิมที่เธอจากลาที่ห้าปีกว่า
ไปอันหนึ่ง ร่มไปอันหนึ่งหนูแม่ ไปเอาร่มให้เฟิร์สอ่ะ
ก็ยังไม่เห็นหน้าเขาคนโสดได้ไหม
เวลาน้องมารับ ที่ไปให้มันกลางมาตามน้อง
ไปอยู่ที่ไหน
ข้างบนไม่มีใช่ไหมไม่มีไอ้นกไปไหน นั่นไงอยู่หน้าเวที
โอ้แม่พุ่มพวงเธอพูดไม่ลวง
ร่มอยู่ไหนเราเอานี้ไป เอานี้ไปให้ไหมร่มอยู่หลังเวทีก็มีอยู่ตรงไหน
แล้วไหม ที่เธอยืนยันว่าเป็น
เดี๋ยวอยู่ตรงที่เขาวางไว้อ่ะเดี๋ยว
ว่าสี่ปีแล้วหัวมาใหม่แล้วนี่อะไร
ถ้างั้นเดี๋ยวถือโทรศัพท์ไว้ให้
อยากจะลืมสัญญา
ทำไมไม่ไปเอาร่มวะ
ไม่พลื้อหรอกน้อง
เมื่อกี้เขากางร่มมาหรือเปล่าล่ะ
ถ้าเธอจะลืมคนเก่า
นั่นแหละสิอ่ะแม่ถือให้หนูหน่อย
จะลืมเรื่องราวที่เธอเคยสัญญาขอบคุณครับ เธอบอกหลอกได้แค่เพียงที่ฉันเหลือเกินการดา โทแก้วตา อยู่ในอยากให้เธอมาลืมคำ คนโสดส่งเสียงดังๆอีกสักหนึ่งครั้งครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับแม่แม่ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ตอนต่อไปพิเศษสำหรับวัยรุ่นโคราชมา ไปอยู่ที่ไหน แต่หัว แล้ว ที่เธอยืนยันแล้วเป็นนา และสิ่งที่หัวมาไม่ ไม่ดื้อหรอกน้อง ถ้าเธอจะลืมคนเก่า จะลืมเรื่องราวที่เธอนั้นเคยสัญญา ว่าเธออ่อนหลอกดีนักเนีย ที่ช้ำเหลือเกินการดาโทแก้วตา อยู่ไหนย้ายเธอมาลืมเขา ว่าโทแก้วตา อยู่ไหนย้ายเธอมาลืมเขาสุดท้ายโทแก้วตา อยู่ไหนย้ายเธอถึงลืมกัน
คือน้องเกลนะ คืออาบิเกล นึกนึกถึงน้องเกล แม่แม่ชอบชุดนี้กัน แม่แม่ชอบชุดนี้กัน คลื่นมันไม่ค่อยดีคลื่นไม่ดี เดี๋ยวขออนุญาตร้อง Happy Birthday ให้กับเสี่ยเอิร์ธกุ้งเผาเสี่ยเอิร์ธ
เสี่ยเอิร์ธอยู่ไหนครับเสี่ยเอิร์ธเสี่ยเอิร์ธกุ้งเผาอยู่ไหนครับ
เสี่ยเอิร์ธอยู่ไหนอ่ะ
มีจดหมาย Happy Birthday ขึ้นมานะครับอ๋อฝั่งโน้นฝั่งขวา
เสี่ยเอิร์ธขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะคะมีความสุขตลอดปีและตลอดไปอ่ะ Happy Birthday สักสองรอบละกันนะคะ
ช่วยกันช่วยกันครับผม
ฝนอากาศฝนนะแม่มันเป็นอย่างเงี้ย เต้นไป Happy Birthday ฮะเพื่อน เฮ้ยแดงรีบไหล มานั่นว่าเข้าห้องน้ำมันลืมหยัง
สองสาม
เดี๋ยวพี่ไปเตรียมของให้เขาแป๊บนึง
หมดแก้วก็ไม่ชอบหมดใจหรอกครับ
อันนี้คือบอกเสี่ยเอิร์ธหรือบอก
บอกตัวเอง
อ๋อโอเค อ่ะเดี๋ยวในช่วงนี้จะส่งต่อพี่ป๊อกซีดแล้วกันนะคะ
ช่วงน้องอยู่ไปเปลี่ยนอีกชุดนะครับ
ถึงฝนจะตกแต่กำลังใจไม่เคยหมดนะคะ น่ารักมากค่ะแฟนคลับน้องยูกินะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอขอบคุณคลิปดีจากเพจของน้องยูกิเพ็ญผกาแฟนเพจ และขอบคุณทุกท่านค่ะ ที่เข้ามารับชม ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ